เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม agar.io นะครับผมนี่ครับเราเข้ามาหน้าแรกนะครับผมก็จะเจอกับ นี่ครับเออให้ใส่ชื่อนะครับผม นี่เราก็ต้องตั้งเป็นชื่อสอง Channel ครับผมแต่ส่วนตรงนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะมีหลายๆรูปแบบนะครับให้เราเลือกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ให้ปลดล็อกนะครับนี้ให้ซื้อได้นะครับส่วนตรงนี้ฟรีนะครับฟรีเราก็ต้อง ไปล็อกอิน Facebook กับ Gmail ก่อนนะครับถึงจะได้มานะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะใช้ เออแบบนี้ก็ได้ครับอันฟรีเลย โอเคครับมาเริ่ม เพย์ครับ มาแล้วครับผมก็เกมนี้ครับผมก็เรากินจุดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะโตนะครับ อย่าเข้าใกล้พวกมันนะครับนี่นี่นี่เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน เราจะกินคนอื่นได้นะถ้าเราโตกว่านี้นะ เราต้องกินไปเรื่อยๆก่อน เราอย่าไปสู้ก่อนอย่าไปสู้ก่อน นี่ เออเราต้องหาคนไทยก่อน ผมว่าคนไทยไม่น่ามีนะเกมนี้โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กินได้ไหม เกมนี้ก็เล่นบนเว็บ Google นะครับ เล่นบนเว็บได้เลยไม่ต้องโหลดนะครับเกมนี้นะ ส่วนใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม โอ้โหตัวใหญ่มากเลย อยู่อันดับไหนเนี่ยอยู่อันดับหกแน่นอนโอ้โห มันเข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่ามีสีเขียวกั้นอยู่ถ้าเข้ามานี่ก็มันจะแตกละลายหมดเลยนะครับ ก็คือพวกตัวใหญ่ๆอ่ะห้ามโดนในตัวสีเขียวนะครับ โอเคตอนนี้ผมอยู่ที่สามสิบแล้วนะ ผมจะล่าอันดับหนึ่งว่าจะได้ไหมครับวันนี้ โอ้ยหมาป่าครับไล่ผมมาแล้วตอนนี้ อย่าไล่อย่าไล่อย่าอย่าไล่เผื่อนเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะออกนอกแมปแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย เราต้องเข้าในนี้ก่อนเพราะว่ามันเข้ามาไม่ได้ โอเคครับกินไปเรื่อยๆครับตอนนี้ยี่สิบแปดแล้วครับ อยู่อันดับที่แปดแล้ว เฮ้ยอย่าเข้ามานะเพื่อนอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ แตกไปดิ เฮ้ย มันจะกินเราให้ได้เลยเนี่ยใช่ไหม ถอยก่อนถอยก่อน อย่านะอย่านะ กินตัวเล็กก่อนได้ไหม ไม่ได้ โอเคเราอยู่ที่ยี่สิบหกแล้วครับตอนนี้ คนไทยมีน้อยนะเกมนี้นะ เออไม่มีเลยก็ได้นะครับ <laughs> โอเคเราอยู่ที่ยี่สิบห้าแล้วครับตอนนี้ กินไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับผม โอ้โดนกินไหมเนี่ย โดนกินแน่นอนนะ โอ้โหเรียบร้อยครับผม เอ็นเกมเลยครับ เริ่มใหม่เลย อีกสักรอบหนึ่งครับ โอเคเริ่มเพลย์เลย เอาเกมค้างครับผม
What? What the fuck?
เอ้ามันถึงโดนกินเลย โอ้โห อันนี้ก็มีให้ซื้อนะครับนี่ Star Wars นะครับ เออใครที่สนใจก็ไปซื้อกันได้นะเพราะว่าผมก็มาเล่นขำๆนะครับก็ ไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากมายนะฮะ
No.
เริ่ม โอ้โหมาเจอกับตัวใหญ่แล้วครับเริ่มเกม อยู่อันดับที่แปดสิบสองครับตอนนี้ หนีก่อนหนีก่อน เราจะไล่ล่าอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ ฝันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับไปดูเลย นี่ครับมัน ก็คือถ้าเราตัวใหญ่อะเราจะกินได้นะครับเราจะยิงแบบยิงตัวเราอะไปหาไอ้ตัวเล็กๆได้นะครับ แต่เราอะต้องตัวใหญ่ก่อนนะครับไม่นั้นอะเราจะโดนคนอื่นกินได้นะครับนะ โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนโอ้โห แตกไปดิ แตกละลายไปดิ โอ้โหยิงโอ้โห ตัวใหญ่หมดเลยโอ้โหยิง เรียบร้อยครับผม เอ็นเกมครับผม น่าจะไปไม่ไหวแล้วครับหนึ่งสองสาม โอเคครับผม ความฝันไม่เป็นจริงครับตอนนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เออช่องนี้ด้วยนะครับผมสอง Channel นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับใครที่อยากเล่นเกมนี้ครับไปเล่นกันได้นะครับ เออบนเว็บนะครับไม่ต้องโหลดเลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ